สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาทำการวิเคราะห์นะครับ แต่ว่าเราจะมา รายการอะไรวะ เทรดอย่างโปร EP 5 นะครับ ไม่มีใครเรียกกูเรียกของกูเอง <laughs> นะ เมื่อ ครั้งที่แล้วนี่เราได้ไอ้วิธีการเข้าซื้อไปแล้วนะว่า เข้าซื้อยังไงโดยใช้แท่งราคาไฮเคนาชินะฮะ แล้วคราวนี้เนี่ย มีคำถามครับกลับมาว่า เอ๊ะแล้วเราเห็นแล้วอ่ะ คือมันเกิน2เขียวไปแล้ว แล้วเราทำยังไงดีนะครับ เพราะว่ามันเลยจุดที่เข้าแล้วแบบ มีต้นทุนที่ได้เปรียบชาวบ้านเขาเนาะ ก็เลยมาทำ คลิปนี้เพื่อเป็นการตอบคำถามให้นะครับว่า ถ้าเราเห็นแล้วว่ามันไปแล้วเนี่ย เราทำไงนะ ก็คือว่าเราก็เพิ่ม EMA 75 เข้าไปครับ เพิ่ม EMA 75 เข้าไปใช่ไหม เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ รอครับ ให้เขาเขียวไปเลย เขียวเขียวเขียวนะครับ คุณรอครับ รออย่างเดียวเลย รอ มันต้องมีสักวันน่ะที่ว่ามันจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง แล้วก็หักหัวลงมาครับ หักหัวลงมาแล้วก็มาแตะ หรืออาจจะยังไม่แตะ EMA 75 ก็ได้นะ หักหัวลงมาใช่ไหม คือหลักการนะครับ เราจะไม่ซื้อ จนกว่ามันจะมาแตะ EMA 75 นะครับ คุณจะได้ราคาที่ สมเหตุสมผลนะ คือวันที่มัน ลงมาครึ่งหนึ่งใช่ไหม จากจุดสูงสุดแล้วก็ EMA 75 เนี่ย มันลงมาสักครึ่งหนึ่งแล้วมันเขียวไปต่อแล้ว คุณก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อเขา นะ ก็รอไปก่อน นะครับ รอจนกว่าว่า เขาจะลงมา จบ นั่นหมายความคือว่ามันจบรอบขาขึ้นแล้วมันย่อจบอะถ้ามันมาแตะ EMA 75 นะ คือถ้าคุณไปซื้อระหว่างทางเนี่ย มันอาจจะยัง ขึ้นยังไม่จบก็ได้ ขึ้นคือแค่มันย่อมานิดนึงแล้วมันก็ไปต่ออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าที่ มันขึ้นแล้วมันหักหัวลงมาแตะ EMA 75 นั่นหมายความว่าอะไร คือมันย่อจบแล้ว นะครับ มันย่อจบแล้ว นะ ก็คือว่าถ้ามันมาแตะปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี สามรูปแบบในการที่ เขาจะ action ต่อไปคือว่า แตะปุ๊บ สองเขียวก็เด้ง แล้วก็ทำ new high ถูกปะแล้วก็แตะปุ๊บ ก็แช่ออกข้างออก sideway ตึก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 ออกไป ตัวนี้เราก็ไม่สนใจถูกปะถ้าแตะปุ๊บ แล้วพรวดทะลุลงมาเลยอะไรเงี้ย เลิกคุยไอ้ตัวเนี้ย เลิกคุยเลย เราก็ ไม่ต้องไปสนใจเขานะฮะ แล้วก็ไปหาตัวอื่นเทรดรอ นะครับ ถ้าเรา รักเราชอบไอ้หุ้นตัวนี้จริงๆนะ ก็รอเขากลับขึ้นมา EMA อีกครั้งหนึ่งเนาะ ทบทวนอีกครั้งนะ คือว่าถ้า เราเจอสองเขียวแล้วนะครับ มันไปแล้วอ่ะเราเจอช้าไปอะไรเงี้ย เราไม่ต้องไล่ราคานะครับ เราก็รอ แล้วก็เพิ่ม EMA 75 เข้าไปปึ๊บ แล้วก็รอให้เขาย่อ เขาต้องย่อลงมาแน่ๆนะครับ ต้องย่อลงมาแน่ๆ ย่อลงมาปึ๊บ ลงมาแตะปึ้ง ก็รอ ถ้าแตะแล้วเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว แท่งแรกจับตาเลยนะครับ จับตาเลย จับตาไว้แบบนี้ จับตาไว้เลยนะครับ แล้วก็เขียวแท่งที่สองทำไฮสูงกว่าแท่งก่อนหน้าซัดเลย ปุ้งนะครับ ร้อยละ 70% ไปต่อนะครับ ถ้าสองเขียวแล้วทำไฮนะ แต่ EMA 75ทำสองเขียว แล้วก็ส่วนมากร้อยละ 70%ไปต่อนะครับทำ new high ด้วยนะนะครับ แล้วก็ถ้ามันมาแตะปุ๊บ แล้วเปลี่ยนเป็นเขียวแดง เขียวแดง เขียวแดง เขียวแดงแบบเนี้ย แสดงว่าเขาเป็น sideway ก็ยังไม่ต้องไปยุ่งกับเขาใช่ไหมครับ เป็น sideway นี่ก็ทำเป็นกรอบไว้ กรอบไว้ ถ้ามัน break ขึ้นก็ตาม ถ้าเบรกลงก็เลิกคุย ถูกป่ะครับ แต่ว่าถ้ามันมาแตะปึ้ง EMA 75 แล้วร่วงพรวดลงไปเลย เลิกคุยครับตัวนี้ไม่ต้องไปดูเขาอีกแล้ว เสียเวลานะไปหาตัวใหม่เทรดดีกว่าเนาะโอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์แล้วก็สามารถตอบคำถามคนที่ถามมาได้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ